รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง
สี่หูห้าตาล้วนแต่แฝงไว้ด้วยปริศนาธรรมทั้งหมดคงอยากฟังเสียงสัตว์เสียงนรกเสียงสวรรค์และก็เสียงมนุษย์
ไหนๆผมก็ยกมาแล้วผมอยากจะท่านผู้ชมหลายๆท่านได้เห็น องค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระที่หายากอีกองค์นึงครับ
ค้างค่าเช่าแฟลตเข้ามาหลายเดือนแล้วนะลูก
แล้วทำไมอ่ะ ฉันคุยกับใครได้มันมีปัญหาอะไรด้วยเหรอฮะป้ามาเกี่ยวอะไรด้วย
พอพ่อวิทย์เนี่ยได้นางปิ่นแล้วอ่ะพ่อวิทย์จะรับอุปการะพวกเราอะทั้งบ้านเลยไง
สวัสดีครับพบกับ The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่องรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสเรื่องมหัศจรรย์ เรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติเรื่องราวความศรัทธาและเรื่องสุดแปลก Miracle เรื่องแรกของค่ำคืนนี้ไปเปิดเรื่องราวของรูปปั้นขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายลิงแต่มี5ตา และมีความเชื่อกันว่ารูปปั้นนี้สามารถดลบันดาลโชคลาภให้กับผู้ที่มีความศรัทธาได้อย่างน่าอัศจรรย์หลายคนเรียกรูปปั้นนี้ว่าเทวดาสี่หูห้าตา
รู้สึกกลัวรู้สึก น่าเกรงขาม
ตอนแรกไม่ได้ขอท่าน มาแต่เช้าไงมาถึงถ่ายเลยถ่ายแต่ถ่ายไม่ติด
พี่ได้คือพี่ได้ทุกงวดแต่ว่าพี่ก็บอกต่อๆคือพี่ไม่ปิดไม่บังแต่ว่าเหมือนกับว่าลักษณะคือโชคใครโชคมัน
นี่คือส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ลึกลับที่หลายคนได้สัมผัสกับตนเองเมื่อได้มากราบไหว้รูปปั้นหน้าตาแปลกประหลาดลักษณะคล้ายยักษ์ที่มีสี่หูห้าตาชนิดที่ใครหลายคนเกิดมาก็เพิ่งเคยพบเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิต
ผมได้นำ เทวดาสี่หูห้าตามาจากจังหวัดนนทบุรี เมื่อผมไปพบผมก็มีความอยากจะได้ เขียนเบอร์โทรศัพท์ไปติดไว้ที่หน้าบ้าน ของบ้านนี้ ผ่านไป4 ปี 3 ปีก็ไม่โทรมาสักทีหนึ่งบังเอิญผมไปเที่ยวที่ท่าน้ำนนทบุรี ก็คิดว่าเราควรจะเอาเทปไปติดกับเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ 6-7 เดือนก็มีคนโทรมาว่า มีธุระอะไรกับฉันเหรอผมบอกว่าผมอยากได้รูปปั้น ถ้าแกอยากได้วันพฤหัสแกมาสิ ฉันจะให้
4 ปีก่อนได้พบอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี จู่ๆก็เหมือนมีอะไรดลใจ ในที่สุดรูปปั้นแปลกประหลาดก็มาอยู่ที่ตำบลองครักษ์อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง แต่ทว่าในครั้งแรกที่ได้กลับไม่กล้าแม้แต่จะเก็บไว้ในบ้านตนเอง
นี่ผมจะเอาไปไว้ที่บ้าน ก็กลัวว่าแฟนผมจะกลัว ผมก็นำไปฝากไว้ที่วัด
แม้จะตัดสินใจนำรูปปั้นที่ได้ไปตั้งไว้ที่วัดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในความฝันก็ทำให้รูปปั้นนั้นต้องกลับมาอยู่ที่บ้านหลังนี้
ทำไมมึงพากูมาอยู่ที่นี่ ทำไมมึงพากูมาอยู่ที่นี่ ไม่พากูอยู่กับมึง
ผมขอโทษครับท่าน ลูกเมียผมกลัว วันพรุ่งนี้ ผมจะรีบนำองค์ของท่าน มาไว้ยังที่บ้านของผมเลยครับ
ก็อยู่ดีๆรูปปั้นพูดได้เราก็ตกใจ แต่พูดเสียงแบบคนมีอำนาจ พูดแบบดุแล้วก็เน้นเสียง แล้วเช้านั้นผมก็ไปรับท่าน
หลังจากได้มาหลังจากซ่อมแซมสร้างฐานกระทั่งปริศนาความฝันที่เกิดขึ้นในค่ำคืนแรก จนต้องนำกลับมาไว้ที่บ้าน มันก็ยังมีคำถามที่ต้องหาคำตอบกันต่อไปว่า จะเก็บรักษาไว้ในตัวบ้านหรือต้องตั้งนอกชายคาบ้านของตน
ก็มีคนมาบอกว่าโพสอย่าไปตั้ง เทวดา ซ้อนกับเจ้าที่ เพราะว่าถ้าเจ้าที่ซ้อนเจ้าที่เนี่ย คนที่เกิดมีความลำบากก็จะเป็นตัวเราก็เลยเอาไปตั้งไว้นอกเขตที่ สัมภเวสีต่างๆที่มาก็จะไปสถิตตรงนั้นเพิ่มให้เทวดาสี่หูห้าตาเนี่ยมีฤทธิ์เพิ่มขึ้น แล้วเขาก็ได้แนะนำอีกว่าเมื่อเรา บูชา สี่หูห้าตาเทวดาประทานโชคเนี่ยและมีโชคแล้วก็ควรจะมีพญาเต่าเรือน พญาเต่าเรือนก็จะเป็นปริศนาว่าเมื่อเรามีทรัพย์ เรามีความพร้อมแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีอายุยืนยาวเหมือนกับพญาเต่าเรือนที่อยู่ตรงด้านซ้ายมือตรงออกนะครับ เพราะว่าเป็นการเกื้อหนุนซึ่งกันและกันเมื่อมีทรัพย์ ก็อยากจะมีร่างกายและมีสุขภาพที่แข็งแรงเมื่อมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็อยากจะอายุยืนเหมือนกับเต่าครับ ในการที่พวกเรา นำสี่หูห้าตาเทวดาบันดาลโชคเนี่ยมาตั้งไว้เนี่ย ก็เพราะว่าเห็นว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวของ จิตใจของชาวบ้านในภาวะที่เศรษฐกิจไม่ดี
นอกจากความแปลกประหลาดในลักษณะรูปร่างหน้าตาที่หลายคนเพิ่งเคยพบเคยเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิตแล้ว ข้อมูลจากการไขปริศนาที่มาของรูปร่างที่เห็นจนเชื่อว่าเป็นรูปลักษณ์หนึ่งของเทวดา ก็ยิ่งนำพาให้ผู้คนมากมายหลั่งไหลมากราบไหว้มากยิ่งขึ้น
ถ้าเทวดาบันดาลโชคเนี่ยไปอยู่ณที่แห่งหนใดเนี่ยจะมีผู้คนในตำบลนั้นเมืองนั้นจะมีแต่ความสุข อาจจะตรงกับเรื่องเล่าที่ทางจังหวัดลำพูนก็ได้นะครับเขาบอกว่ามีชาวบ้านอยู่คนหนึ่งชื่อทุกขตะ เป็นคนจน ทำนากี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ได้ผล ก็เพราะว่ามีสัตว์ประหลาดตนหนึ่ง มากินข้าวของเขา เขาก็ไปใช้ความพยายามที่จะ จับ เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ให้ได้สักทีหนึ่งแล้ววันหนึ่งเขาก็จับสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้เมื่อเขาได้สัตว์ตัวนี้มาแล้วเขาก็เอามาไว้คอกวัวคอกควายของเขา ให้อาหารชนิดไหนก็ไม่กินไม่กิน แล้วก็วันหนึ่งของหน้าหนาว เขาก็เป็นห่วงกลัวสัตว์ประหลาดตัวนี้ จะหนาวตายเขาก็สุมไฟให้ แต่เมื่อสุมไฟให้สัตว์ประหลาดตัวนี้กลับไปหยิบถ่าน ที่เขาสุมให้เอาไปกินตื่นเช้ามาก็ปรากฏว่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ถ่ายออกมาเป็นทอง
ในตำนานความเชื่อเหนือแผ่นดินล้านนารูปปั้นประหลาดที่เราเห็นอยู่นี้คือแมงสี่หูห้าตาโดยตำนานท้องถิ่นลำพูนเชื่อว่ามีลักษณะคล้ายลิงเป็นพญาวานอนสี่หูห้าตาซึ่งเชื่อว่าจำนวนสี่หูและห้าตานั้นแสดงถึงหลักธรรมพรหมวิหารสี่และศีลห้าโดยมีทั้งรูปปั้นและวัตถุมงคลอยู่มากมายหลายแห่งโดยเฉพาะที่วัดพระธาตุดอยเขาควายแก้วจังหวัดเชียงรายซึ่งถือว่าเป็นต้นกำเนิดของตำนานแมงสี่หูห้าตาเทวดานำโชค
เรื่องราวความมหัศจรรย์นี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่วงหน้า Miracle มหัศจรรย์พันเรื่องไปเปิดกรุสุดยอดพระเครื่องของคุณเอคำพันธ์ครับ
The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง